ทำไงได้อะเอกสารอะไรก็ไม่มี ก็มีแต่พวกเนี้ย ที่เขายอมให้กู้
มีอยู่แล้วพี่
จริงเหรอ
เป็นแหล่งเงินกู้สินเชื่อแบบถูกกฎหมาย
นับตังไม่ไหวไหลมาเทมาคาถารับ
คนอย่างพี่อ่ะมันอยู่ไม่เป็นที่ พอถึงเวลาชำระเอาไปให้เขาไม่ทัน ก็โดนดอกอยู่ดี
แสดงว่าคนอย่างพี่อ่ะอยู่ไม่วันพฤหัสก็วันเสาร์ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
อยู่ไม่สุข ขอโทษขอโทษพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องกังวลในเรื่องการจ่ายไม่ทันเพราะว่าเรามีให้จ่ายหลายช่องทางพี่จะไปจ่ายที่สาขาก็ได้พี่จะจ่ายผ่าน QR code ก็ได้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเงินไชโยก็ได้หรือพี่จะจ่ายผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสมีทั้งเซเว่นอีเลฟเว่นบิ๊กซีเทสโก้หรือพี่จะชำระออนไลน์ผ่าน mobile banking ก็ได้ได้ทุกธนาคารเลยนะ
สุดยอดไปเลย
เห็นไหมมีหลายช่องทางให้พี่เลือกจ่ายเต็มไปหมด
แต่เอ๊ะถ้าจะกู้เพิ่มต้องทำไงอ่ะ
อ๋ออย่างนั้นผมขอแนะนำพี่บัตรเงินไชโย
มันดียังไง
พอพี่สมัครสินเชื่อปุ๊บพี่จะได้รับบัตรเงินไชโยปั๊บพอพี่สมัครสินเชื่อปั๊บได้รับบัตร
โอ้
นี่ใช่เลยพี่ถ้าพี่จ่ายเงินต้นไปแล้วเท่าไหร่พี่สามารถกดใช้เพิ่มได้เท่านั้นเลยและพี่อยากใช้เงินเพิ่มเมื่อไหร่พี่ก็กดใช้ได้เลยฟรีทุกตู้ ATM ทั่วประเทศไม่มีค่าธรรมเนียมไม่ต้องยื่นเอกสารเพิ่มด้วยพี่
ถ้ากดมาแบบนี้ก็ต้องจ่ายเพิ่มมาสิ
โอ้ยไม่ต้องเพิ่มอะไรเท่านั้นพี่ดูปากผมนะค่างวดเท่าเดิม
แล้ว มันปลอดภัยไหมอ่ะ
โอ้ยปลอดภัยสิพี่กู้แบบถูกกฎหมายกับสินเชื่อเงินไชโยอ่ะยังไงก็ปลอดภัย
ปลอดภัยไหมที่มากับเองเนี่ย ขับรถยังไงไม่มองทางเลย
อ๋อ โอ้ยผมขับช้าขนาดนี้
แล้วนี่จะพาข้าไปไหนเนี่ย
นี่ไงพี่ก็จะพาพี่ไปที่เงินไชโย
โอ้ไอแบบเนี้ยนะ ข้าเจอมาเยอะแล้ว
ขอเพียงมีเงินนะไชโยไชโยไชโย